วิกเทพเจ้าตรงหัวอันเก่านะนี่ฮาวนะเขาบอกว่าต้องใส่เน็ตคุมผมแบบนี้มันถึงจะเนียนความหวังมาบ้างแล้วถึงแม้ว่ามันจะดูลมๆแรงๆแต่เราก็ลองใส่ลงนี่เทพเจ้าตรงหัวละก็คือตรงไหน
พอมี ไป
ตรงไหนเอ่ยคือรู้สึกว่าเน็ตอันเนี้ยมันอันเล็กกำลังคิดว่ามันเป็นวิกเด็กหรือเปล่าวะต้องเอาไปให้ซันซานลองใส่หรือเปล่าเอ่ยไม่ได้เรียกว่าโดนคนจีนต้มนะโดนคนจีนล่าสุดอยากเป็น
ยังไม่จบ ตุน
feel มาม่าซัง
ครั้งนี้เราต้องไม่พลาดแหละเพราะว่าได้มันต้องได้มันต้อง มาวะ ดัดเย็นแบบว่าอยากไปดัดเย็นแบบร้านคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าดัดเย็นแล้วออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้ มาม่าสั่ง อันนี้คือมาม่ายังไม่สุก แล้วก็มีคนบอกว่าถ้าจะให้เนียนนะต้องใส่เป็นแบบวิกทอมืออันนี้เป็นวิกกึ่งทอมือวิกทอมือคือซื้อไม่ไหวนะแล้วแบบ 4-5 พันเงี้ยอันนี้คือเป็นวิกกึ่งทอมือที่มีนะเป็นเครื่องครึ่งหนึ่งมือครึ่งหนึ่งเดี๋ยวลองใส่ดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ การจะเป็นผู้เป็นคนได้มันต้องใส่วิกแบบกึ่งทอมืออย่างนี้ประมาณนี้ปะ จบ มันมีปอยหวานใช่ไหม ต้องดึงเข้ามาประมาณนี้ เสร็จแล้ว มัดผมแบบเทพเจ้าตรงหัว จบสายฝอสายใจ